กดคนละหนึ่งตะกร้าหนึ่งชิ้น
นี่คือนี่คืออาการของอุสามณีตอนตีสองสามสิบสี่นาทีนะคะ
เข้าใจนางด้วยนะคะ
พี่มาตั้งแต่ตอนเออสามทุ่ม
เอออ่ะดูสิอ่ะเป็นดาราวีนหรือเปล่าเนี่ยวีนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่วีนไม่วีนเลย
มาแต่สามทุ่มถึงตีสองสามสิบสี่
ไม่มีพี่แค่บอกว่าพี่ง่วง พี่ง่วงเฉยๆ
นางไม่วีนเลย
เออ
แล้วพี่ก็เขาพี่ต้องการกำลังใจนึกออกปะเอออยู่หน่อยอยู่เป็นเพื่อนหน่อยอย่างเงี้ย
อืม
นี่ไงนี่ฉีดยาเก่งก็อยู่พี่ก็อยู่
ใช่ฉีดไม่ได้
พี่ก็อยู่
แต่ happy ไหมเนี่ย
อ้าว
happy ไหม
happy เดี๋ยว
มีความสุขไหม
มีความสุข
เอออ่ะขายลิฟต์ขายลิฟต์ก่อนเดี๋ยวเลยเวลาจับอยู่
อ่ะเขาขอดูสีหนูเอาสีขึ้นลูกเวลาจับแล้วลูกเวลาจับให้กดหมดเลยค่ะ
อ่ะอันนี้สีนะคะแล้วทุกคนดูลิปมูด้วยนะลิปมูคือจะมีเป็นแบบว่าเป็น
อะไรใหม่ๆเนาะ
best seller นะคะลิปแท่งมูปกติราคาพิเศษก็คือแปดร้อยแปดสิบแปดตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะต้น
สามเก้าเก้าครับ
ตอนนี้เหลือสามเก้าเก้านะคะจะได้ลิปแท่งทองแบบว่าเป็นลิปเออ original นะแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นลิป
ว้าว
matte สิบสีทุกคนสามารถเอาลิปไปผสมสีได้เลย
ว้าว
ปกติคือลิป matte ทั่วไปอะค่ะคือเขาจะเป็นลิป matte แล้วทาแล้วปากแห้งใช่ไหมแต่ลิป matte พี่ขวัญเป็นลิป matte ที่ยิ่งทายิ่งบำรุง
ว้าว
แล้วก็ให้ทุกคนดูว่าอันนี้ริมฝีปากของพี่ขวัญพี่ขวัญทาทับไปทั้งหมดสามสีแล้วเพราะว่าตอนแรก
โว้ ปากเดียวสามสี่เลยเหรอแม่
ปากเดียวสามสีเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือพี่แต่งหน้าตั้งแต่เออเก้าโมงเช้าคือหน้าของพี่ขวัญเนี่ยก็คือใช้แป้งถูกปะคะก็คือไม่ได้ซับแต่ว่าเล็บของพี่ขวัญน่ะติดทนมากเมื่อกี้กินมาม่าไป
โอ้ ไม่ มันเกี่ยวอะไรกับแป้ง
งงไหม
ก็แต่งหน้าตั้งแต่เก้าโมงเช้า
อ๋อแป้งดีไงแป้ง
อ๋อแป้งดี
tie-in tie-in
ทุก product ของพี่ขวัญดีหมดเลย
อ๋ออ๋อ
คือสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่า sensitive skin นะคะพี่ขวัญทาสีอะไรคะพี่ขวัญทา
เอา
ทาสีลิป matte เบอร์เจ็ดก่อนแล้วก็ตัดขอบ
เบอร์เจ็ดคือเบอร์นี้
เขาบอกให้เจนนี่ทาเบอร์สามคืออัน
ปากใช่
เอาเบอร์
ไหนคะ
อ่ะเบอร์สาม
สาม
เบอร์สามคืออันนี้
เขาแก้เสร็จ
อันนี้คือใครๆที่หนูทาเดี๋ยวพี่ทาให้
อ่าเริ่ม
เออเริ่มละ
อันนี้นะคะคือสีเบอร์สองกับสีเบอร์สาม
จ้า
อ่านะคะอ่ะทุกคนดูนะดูนะเดี๋ยวนางจะทำค่อยๆทาให้
เออดูแล้ว
หยุดแล้วเห็นไหมหยุดแล้วเราพูดแล้วต้องพูดแล้วค่ะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว นะคะทุกคนนะจ๊ะฟังนะคะกดตะกร้านะคะให้กับแบรนด์อุสามณีอุสามณีมาวันนี้อุสามณีอยากจะมาขายของได้คนอื่นเขาเอามากันหมื่นสต็อกหนึ่งหมื่นสต็อกสองหมื่นสต็อกอุสามณีเอามาสองร้อยแท่งกรุณาอยากให้หมดเหมือนเจ้าอื่นบ้าง
ใช่ค่ะ
อุสามณีเลยบอกว่าฉันเลยเอามาเก้าร้อยแท่งดีกว่าเพราะเวลาพูดว่าหมดแล้วฉันรู้สึกสบายใจนะคะ
อุ๊ยแต่สวยเลยนะ
เออใช่
ยังไงก็อยากให้ทุกคน support อุสามณีคนนี้หน่อย
ไม่ของเรามาเป็นลิปออร์แกนิกเวลาเรามาผลิตทีนึงอะเราไม่สามารถมาผลิตล็อตใหญ่ๆได้ไง
เ
เข้าใจไหม
เออไม่งั้นมัน
ออ
เธอ
ไม่ผ่าน คิว ซี
ใช่กว่านางจะทำได้สีเพี้ยนนางก็ตีกลับนะจ๊ะนางไม่ได้เลยนางต้องทดสอบก่อน
เออ เออ ถูกต้องนะคะเพราะว่าแบรนด์
สวยเลยนะพี่เจนนี่
อุแบรนด์แม่ชื่ออะไรนะ
ยูซี
ยูซี่
ยูซี่การที่แบรนด์ยูซี่นะคะ
บูมใช้ทุกวันไหม
บูมใช้ทุกวันขอให้เชื่อบูมค่ะยูซี่บูม
รู้เรื่อง
นี่นี่เห็นไหมริมฝีปากสวยมากแล้วก็ไม่ตกร่องด้วย
พี่ เหลืออีกครึ่งนึง
โอเค
แม่จ๋าอยากให้ทุกคนเชื่อบูมบูมใช้ทุกวันจริงๆเลยนะคะแบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์อูซี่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 
ไอ้โบเนี่ยมันอ้วก
นี่เป็นแบรนด์ของอุสามณี
เออ
อุสามณีอุสามณี
อันนี้นะคะคือ
ใช้ดีมากค่ะกดเลยค่ะทุกคน
คือในนี้นะคะเราเป็นลิปแมทที่
ทุกคนจ๋าอีกสามนาทีค่ะกดให้หมดให้เป็นตำนานของพี่ขวัญอุสามณี
ใช่
เราจะได้ดูเรียลิตี้กัน
ที่ ครับทุกคนจะได้ดูเรียลิตี้กันอุสามณียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
นี่
รายการอุสาอุสามณี ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยากให้ทุกคนช่วยกันกดค่ะอยากให้ทุกคนกด
แต่เขาจะให้เธอไปไลฟ์ด้วยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาจะให้เธอไปไลฟ์ด้วย
นี่ให้ดูว่าของน้องอะทาลิปสีเบอร์สามอย่างเดียวก็ดูเป็นสายฝ่อแล้วเห็นไหม
จ้ะ
จริง
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่าสามารถทาเป็น two-tone ได้ปกติลิป matte ทั่วไปอ่ะเขาไม่สามารถทาทับได้ถูกปะคือยิ่งทาแล้วปากมันยิ่งแห้ง
จ้ะ จ้ะ
ยิ่งแคบ
แต่อันเนี้ยด้วยความที่เนื้อมันแน่น pigment มันแน่นนะคะทุกคนตอนนี้ตะกร้า
อ่า
hot แล้วนะ
ว้าว
อยากให้หมดทุกตะกร้านะคะอีกสองตะกร้าเอง
ว้าว
ขอบคุณมากเลยสามนาทีขวานสองนาทีครึ่งแล้วลูก
สองนาทีครึ่งค่ะ
หนูเรียกยอดด้วยลูกสองนาที
สองนาทีทุกคนค่ะขอความกรุณาหน่อย
สีสวยจริงๆค่ะสวยทุกสีที่รักกดได้ทุกสีเลยนะคนละสามสีก็ได้เพราะว่าสีสวยทุกสีเลย
ถูกต้องค่ะเพราะเรามีแบรนด์ชื่อว่า
ยูสี
ยูซี่คอสเมติก
ยู ยูซีคอสเมติก
ดีมาก
เห็นไหมคือปากจะเป็น
อ่า
two-tone แบบนี้ค่ะคนไหนที่เวลามีปัญหาทาลิปแล้วคือปากแห้งปากตกร่องนะ
เออ
สามารถใช้ลิป matte ของขวัญได้เลยเพราะว่าของเรามีสารสกัดอยู่ในนี้สิบเก้าชนิด
ว้าว
คนท้องใช้ได้และของเราเป็น paraben free นะคะแล้วก็คนไหนที่แพ้เอ่อเครื่องสำอางแพ้ลิปสติกสามารถใช้ลิปของขวัญเนี่ยเป็นตัวบำรุงริมฝีปากได้ healing ได้แล้วก็เป็นลิป matte ที่ยิ่งทายิ่งบำรุงจะแตกต่างจากลิป
ว้าว
matte ปกติทั่วไปที่ทาแล้วปากแห้งปากแคลบปากตกร่อง
ว้าว จ้ะ
ใช่เป็นแบบที่นุ่มนะคะไม่แห้ง
อืม
กดเลยครับลดอีกแม่
นะคะ
รถ
ลดแล้วแม่
รถดิ
ลดแล้วแม่นี่ลดแล้วค่ะถ้าลดมากกว่านี้ก็คือขาดทุนเจ๊งบงแล้วค่ะ
ลดแล้วลูก จากเก้าเก้าศูนย์ค่ะ
จริงโม
ได้
ทำไมพี่ไม่รักษาภาพลักษณ์ขวัญล่ะ
พี่ทำไม่ได้แล้วแหละพี่ต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วแหละตอนเนี้ย
อ่า
มันเจ๊งบงด้วย
เพราะว่าพี่ง่วงนอนอะไรอะไรมันก็เกิดก็ได้ตอนนี้คือเอาให้มันหมดสต็อกไปเลยเพราะว่าพี่อยากทำเรียลิตี้
ทุกคนเอาให้หมดนะจะได้รอดูขวัญอุษามณียี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ซื้อตรงไหนอันนี้ตลกมากปะคะซื้อตรงไหนเนี่ยดูอยู่ในตะกร้าค่ะตะกร้า อีกนิดนึงจะไปส่งให้ที่บ้านแล้วแม่คุณเอ๋ย
เป็นไงเป็นไงคะ
ได้ปะได้ปะได้ปะ
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่
ได้ได้
อะไรใหม่ๆสำหรับเจนนี่เลยตอนนี้
เดี๋ยวอีกนิดนึงพี่จะไปกู้เงินแล้วก็ไปซื้อบ้านอยู่ใกล้ๆหนูแล้วหนูจะได้เจอพี่ทุกวันแล้วก็ไข่เจียวกับหมูสับทุกวัน
ใช่กดเลยค่ะที่รักตะกร้าหนึ่งสองนะคะ
ๆอื
ใกล้แล้วค่ะฮอตเก้าเก้าเก้าแล้ว
ม
ขอบคุณค่ะทุกคนเอาให้มันหมดสต็อกนะ
อันนี้คือถูกที่สุดตั้งแต่พี่หวานขายมาหรือเปล่า
ใช่
ถูกสุดแล้วเพราะปกติคือคืออันเนี้ยพี่ขวัญจะบอกว่ามันแพงเพราะว่า ingredient ข้างในแล้วก็เวลาผ่าน คิว ซี ของเขาแต่ละล็อตอย่างอันเนี้ยเวลาผ่าน คิว ซี มันไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น ingredient ไม่ว่าจะเป็น ingredient หรือว่าการเอ่อ packaging packaging ในนี้นะคะของเราจะเป็นเอ่อ เพชร G ไม่ใช่ เอ เอส คืออย่างสมมติว่า
อืม
packaging ถ้าเป็น เอ เอส อะค่ะ เวลาเราใส่พวกเนื้อ raw mat เข้าไปอะ packaging มันจะสารเคมีเขาจะผสมกัน
อืม
แล้วเวลาเราทาเนี่ยเราจะมีสารโลหะหนัก
แม่
ซึมเข้าสู่ร่างกาย
อีกสิบวิเร็วๆขอเร็วๆขอกดตะกร้าพอเร็วๆ
อ่ะพอละไม่คุยลูก
ทุกคนกดตะกร้าหน่อยค่ะในนี้คือจะไม่มีโลหะหนักเข้าสู่ร่างกาย
สิบวิแม่ สิบ ห้าสี่สาม
กดค่ะทุกคนกด
กดเลยทุกคนกดกด
สอง หนึ่งค่
กด
อ่ะกดกดกด
ะ
ค่ะ
เลยให้กดเลยกดหมดเวลากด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  check out นะคะ
กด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  check out ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ กดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ขออีกห้าร้อยบ้านอ่ะไป
เอาขออีกห้าร้อยบ้านหน่อย
อ่ะขอห้าร้อยบ้านเร็ว
ขออีกหน่อยเลย
ไม่เป็นไรขออีกห้าร้อยบาท แล้วเราจะให้เขารู้ตรงไหนอะ
รู้ตรงนี้อะลูกอยู่ตรงข้างหน้าที่หนูพูดนะลูกหนูพูดเลย
เออขอไปสิขอหน่อยแม่ขอ
หนูพูดเลย
อย่าเพิ่งไปอะไรอะสีพี่ขวัญสวย
หน่อย
เธอพูดไม่เธอพูดว่า
อย่าเพิ่งไปสิ ไม่
เธอ
เราจะ
ขอ
พูดว่า
บอกอะไรอะ
แม่ขอ
ขออีกห้าร้อยบ้านเธอพูด
ไม่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามาถึงห้าร้อยบาท
เธอพูดเธอไม่ต้องให้ใครรู้เธอ
ขอ เย็นรู้เอาขอไปก่อน
ทุกคนคะขออีกห้าร้อยบาทนะคะ
อ่า
แล้วคือขวัญก็จะคือทำเรียลลิตี้แล้วก็จะมาหาเจ้าที่แล้วก็จะมาหาน้องเจนนี่บ่อยๆ แล้วก็มาหาน้องบูมบ่อยๆเพราะ
เธอไปบนเจ้าที่ว่าอะไร
ไม่ก็ถามว่า
ทุกคนคือผู้มีพระคุณของขวัญ
ลาป่วยใช้สีไหน
โอ้โห
สี
ลาป่วยลาป่วยไม่ได้ เพราะว่าสีเบอร์ทุกสีของขวัญไม่มีสีลาป่วย เพราะว่าทาแล้วเราจะเป็นผู้หญิงแซ่บผู้หญิงสวย
เออ
อ่า
เออ
ถ้าอยากเป็นผู้หญิง
เออ
fierce ที่อยากสวยอยากมั่นใช้ลิปยูซี่ได้ ถ้าเกิดว่าอยากป่วย no ใช้ลิปยูซี่ค่ะ เพราะว่าใช้ลิปยูซี่คือเธอจะเป็น queen ทันที
คอมเมนต์บอกว่าทรงนี้ขึ้นรถปุ๊บสลบปั๊บ
แน่นอน
ตรงนี้เหรอ
อันนี้แน่นอนเลย ทรงตอนเนี้ยตอนเนี้ยทรงที่เธอเป็นอ่ะ
เพราะว่าทรงนี้ขึ้นรถปุ๊บสลบปั๊บเหรอ
ใช่เรื่อง
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทาให้ดูทุกคน
เอา
เออ
อะไร
ห้าเราก็หมดเวลาห้าร้อยบ้าน
เขา
หมดเวลายัง
เรียก
ขอห้าร้อยบ้านไม่ต้องทาให้
ขอห้าร้อยบ้าน
เนี่ย
ดู
พอ
เนี่ยอีกอีกร้อยบ้านหมดแล้ว
อ๋อทุกคนขออีกห้าร้อยบ้านได้
อีกร้อยบ้าน
อีกร้อยบ้าน
ไหม
แล้วขออีกร้อย
อีกร้อยบ้านหมดแล้วลูก
อ่ะอีกร้อยบ้านทุกคนขออีกร้อยบ้านแล้วเดี๋ยวขวัญพี่ขวัญจะทำเรียลลิตี้ก็ได้
เอา
ไม่ต้องหมดแล้ว ไม่ต้องหมดสต็อกพี่ขวัญแล้วค้างเอาไว้ไปเลย แล้วก็เอาอีกหนึ่งร้อยบ้านแล้วก็เดี๋ยวพี่ขวัญทำเรียลลิตี้ให้
อ้าว
ไม่แล้วจะทำยังไง
อีกร้อยบ้านคือหมดค่ะ
อะไรหนึ่งร้อยบ้านคือหมดเหรอ กดไปเถอะทุกคนขวัญพูดไม่รู้เรื่องแล้วขวัญง่วงนอน อีกสองสามวันเดี๋ยวพี่ขวัญมาใหม่พี่ขวัญมาตอนเที่ยงแล้วพี่ขวัญเข้าสองทุ่ม
ได้
โอเคอะพี่ขวัญมากักเวลารอไว้ก่อนเลยตอนเที่ยงอ่ะพี่ขวัญจะได้เข้าสองทุ่ม
ไม่คือตอนเนี้ยค่ะคิวสามวันเนี้ยเรา fix ไม่ได้แต่ถ้าพี่ขวัญหลังจากสิบเก้าเป็นต้นไปอ่ะเรา fix ได้แล้ว
อ่าเข้าใจไหม
ไม่เป็นไรพี่ขวัญมารอได้คนทนดี
เอาไม่แต่ว่าเราก็ไลฟ์รอคนก็เยอะไม่ใช่
อ่
ใช
หรอ
ไ
่
า
ม่พี่ขวัญ
นี่ตอนนี้พี่พี่พี่อ้นสีกับพี่ย่ากำลังนั่งรอ
งมแล้วงมแล้วตอนเนี้ยลากงอกแล้วงม
อ่า เธอเธอต้องเตรียมตัวตรงนี้
ไม่ถ่ายอาถ่ายละครถ่ายละครดึกสุดกี่วันเอ้ยหมายถึงว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงใช่เหรอ
กี่โมง
ไม่แต่คืออยู่แบบเนี้ยสบายกว่า เพราะว่าอย่างถ่ายละครพี่ขวัญไม่ได้นั่งเลยอ่ะเพราะพี่ขวัญลุกถ่ายลุกถ่ายตลอด
ไหนลองแสดงให้หนูดูสักบทได้ไหมคะแบบว่าดาราในดวงใจ
อ่า เออ
อ่าเห็นไหมล่ะ
ไม่ได้พี่ขวัญแสดงละครไม่ได้
มา
ฮะเธอเป็นดาราจ้ะ อ้าวเจนนี่แบบใหม่ปะ แบบใหม่ปะ
พี่ขวัญง่วง
แสดงละคร
ปกติพี่ขวัญนอนสี่ทุ่มมาห้าวันแล้วอะ เออน้องอ่ะ
เอา
เดี๋ยว
บอกกูบอกกูบอกว่าแสดงละครหน่อยแสดงที่แสดงละคร
เดี๋ยวพี่ขวัญมาเป็นเพื่อนเดี๋ยวพี่ขวัญมาบอกข้าวให้กิน
พี่ขวัญเป็นดาราแต่พี่ขวัญแสดงละครไม่ได้
นมนมนม
ฉันเห็นหน้าเจนนี่แล้ว
ได้ตอนนี้พี่ขวัญได้แสดงอะไรอ่ะอยากให้เล่นอะไรอ่ะ
ไม่ที่คิดไว้ไม่ใช่แบบนี้
มาทำอะไรมาพูดบทมาอยากทำอะไร
อ่ะเลยกล้องนั่งลง
เออ เอาบทแบบว่า อ่า บอกรักบอกรักพระเอกแบบว่าเก็บมานานแล้วอยากบอกรักพระเอกเป็นกล้องไปโอ้โหอีบูเป็น
อ่ะอันนี้เป็นพระเอก อ๋อเป็นกล้องพระเอกเป็นกล้อง
เพราะว่ากูเป็นพระเอกป่ะ
พระเอก
อ่ะอ่ะอยู่พระเอก
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อแล้วแล้วบอกรักพระเอก
โบมพี่ทำไม่ได้ เออ นี่พระเอกหรือฤาษีอ่ะ พี่เห็นแล้วพี่อยากจะกราบไหว้
ได้พระเอกเอาเร็วๆบอกรักพระเอกสวัสดีครับน้อง สวัสดีครับ
เออรักรักรัก
เออ
รักมากเลยค่ะ
พอค่ะห้าร้อยแท่งจบยังคะ
เจ้ายาน
ก็ทุกคนนะอย่างสมมติว่า
เอาโอเค
support น้องขวัญ support น้องขวัญว่ะ support ขวัญนะคะ support น้อง support บูม support ทุกคนนะคะ support พี่เบตตี้ก็ฝากกดในตะกร้าด้วยแล้วก็ใน product ของขวัญนะขวัญเปิดมาแปดปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ราคาเนี้ยเป็นราคาที่ขวัญเราไม่เคยทำมาก่อนเพราะว่าขวัญไม่กล้า
อืมตอนนี้กล้าแล้วยังคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าก็ยังคิดอยู่สองจิตสองใจว่าเอ๊ะจะเอาเงินที่ไหนจ่ายพนักงานดีนะ
อ่าโอเคตอนนี้สองพันบ้านค่ะ
เย
ขอบคุณนะคะ
้
ขอบคุณค่ะ
เราไม่มีของอ่ะ
แกไม่มีของ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขวัญมาเรื่อยๆมาบ่อยๆมันทำเยอะ
มารอบหน้ามีของไหม
volume ไม่ได้มันเป็นออร์แกนิกไง
ก็คือรอบหน้าจะมาแบบไม่มีของอีก
ใช่ก็ก็คือเนี้ยคือมีของแล้วก็จะค่อยๆ
อ๋อ
เนี่ยก็ก็มีของแล้ว
ทยอยทยอยมา
เออน่ารัก
เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกไงมันแบบ
แล้วหมดสต็อกไหมตอนนี้หมดยัง
ไม่มันยังมี cleansing มันมีอย่างอื่นอีก
โอเคเดี๋ยวเอามานะคะ
มา
ได้ได้ขอบคุณค่ะ
อ่ะรอบหน้า
ค่ะ
เจน
ขอบคุณค่ะ
มามา
โอเคพี่ขวัญ
ขอบคุณนะคะ
ติดติดติดอ่าถือให้ทางบ้านสักตัวไหม
ติดอะไรไหม
ได้ค่ะถือได้ค่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะพี่ขวัญทำได้ทุกอย่าง
กินกาแฟไปเลยคืนนี้ไม่ต้องนอน
เห็นไหมล่ะทำได้ทุกอย่างค่ะอุตสาหมณีทำได้ทุกอย่างค่ะ
ทำได้ค่ะทำได้ค่ะ
คุณพี่คุณพี่ได้พี่ขวัญอุสามณีถือให้นะ
เลิศไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
วันช่วย support ช่วย support
ช่วย support พี่ขวัญอุ
มา ม
ช่วย
สามณีช่วย
ามา
support ค่ะ
support นะ
มา
เราเป็นของคนไทยด้วยกันเรารักคนไทย
คะ
ปกติเท่าไหร่คะ
อะไรนะ
ปกติขายอยู่สองร้อยเก้าสิบค่ะ
จ่ายแล้ววันนี้นะจ๊ะ
สามร้อยเก้าสิบค่ะ วันนี้เอาไปเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ฮะ ร้อยเก้าเก้าไปค่ะ
เงินกำลังจะมุดไปกำลังจะมุด
ค่ะ
เอา
ไปกำลังจะมุด
คืออะไร
รู้รู้จักเพลงนี้ไม่ไม่เด็กละละ
อาบูห้านาทีมา
มาค่ะห้านาทีมาค่ะ
ฝันดีว่าฝากขวัญอุตสาหไปดูด้วยนะคะ
จับเวลาค่ะ
เออ
อะไรนะคะ
อ่ะคุณพี่คุณพี่ตอนนี้ช่วยอะไรจ๊ะ
ตัวนี้นะคะ จะเป็นกาแฟบำรุงภายในผู้หญิงแบบเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ
อ่านวัตตะเป็นนวัตตะเนาะนวัตตะ
นาวาตะ
ค่ะคือกินไปแล้วค่ะคราบที่ติดกกนค่ะ ตกขอหรือว่าแบบใครที่แบบจามพัชเชอร์ทิ้งแล้วแบบ
ไม่พูดนะไม่พูดนะไม่ต้องแปลลูกหนูไม่ต้องแปลหนูกินหนูไม่ต้องสงสัย
จีเล็ดออกมาเนี่ยค่ะ
ไม่ต้อง
หนูกิน
ตัวเนี้ยก็แบบจะช่วยให้แบบหนุบหนับมากขึ้นค่ะภายนง
กินหรอกชงเฉยๆพอ หยุดนะแม่ไม่
มันหนุบหนับใช่เลย
ภายในของผู้หญิงของเราแบบดีขึ้นมากเลยค่ะ แล้วใครที่แบบว่าแบบเป็นไวทองอารมณ์แปรปรวนฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ
โอ้ โห
ช่วยได้เลยค่ะ
ใช่ดีแล้วตามนี้ลูกผู้หญิง
อ่ะกินแล้วสวย
ใช่กินแล้วสวยกินแล้วน้องสาวเราจะหนุบหนับค่ะ
คนไหนที่กินคนไหนที่รู้สึกว่า คนไหนที่ไม่สวยอยากกินแล้วสวย ก็กินกาแฟไปค่ะ
ใช่
เออจบเย้
เย้ เลิศเลิศเลิศปรบมือปรบมือ support ร้อยเก้าเก้าลูก
คน
support หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลูก
โอ้ยร้อนร้อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กี่บ้านคะกี่บ้านมีกี่บ้านเอ่ย
อ่าเดี๋ยวเราก็จะบอก
เขามีเป็นหมื่นบ้านนะลูกกาแฟอ่ะเขาเดี๋ยวเขาขายหมื่นบ้านเลยอ่ะหนูกินลูกห้านาทีหมื่นบ้านอ่ะ
ค่ะ เต็ม limit ได้เลยค่ะ
เอ๊ะทำไมเป็นเสียงแบบว่าเหมือน
ขอพี่ขวัญหมื่นบ้านหน่อยนะคะ
ได้ค่ะมือบ้านค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าวีว่าจ้า
อ่ะแม่คนไปอ่ะแม่ขวัญคนไปอ่ะ
กินกาแฟแล้วจะสวยแบบพี่ขวัญแน่นอนค่ะ
ใครกินอ่ะ
มามามาช่วยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อ่ะแม่จ๋าอ่ะแม่ขายของตัวเองได้เลยจ้าห้านาทีจ้าพี่ขวัญชงอยู่
พูดจ้าแม่พูดจ้ะ
ค่ะกาแฟวีว่าของเรานะคะ ตัวนี้คือจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของคุณผู้หญิงเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามีความตรงขอนะคะ
ไม่ต้องกิน
หรือว่าน้องสาวของเรามันไม่ยุบหนับแบบมันแห้งหรือว่ามันแบบไม่ไม่ไม่
น้องสาวก็คือลุงหันษา
มันหลวมอะไร